จงใช้ชีวิตด้วยความ มุ่งมั่น ด้วยความ เข้มแข็งด้วยความมั่นคง เพื่อจะก้าวข้ามผ่าน ช่วงเวลา ที่โลกกำลังเผชิญกับบททดสอบ วิกฤตของโลกครั้งนี้ จะผ่านพ้นไปได้อย่าง ง่ายดาย จากหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของเราทุกคน เราจะ ก้าวข้าม ช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงของมนุษย์ สู่การสร้างตำนานและประวัติศาสตร์ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ให้กับพวกเราทุกคน และนี่คือ META tune วาร์ปได Experience ประสบการณ์ที่ทำให้เราค้นพบชีวิต ในแบบที่เรากำลังเลือก ที่จะใช้มันอย่างคุ้มค่าที่สุดบนโลกใบนี้